สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาในคลิปนี้นี่ก็จะเป็นสปอยของมังงะวันพีชในตอนที่ 1088 ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมีชื่อตอนว่าบทเรียนสุดท้าย ซึ่งในเนื้อหามังงะในตอนนี้เนี่ยก็จะมีฉากที่โคบี้เขานั้นได้โชว์ความสามารถใหม่และก็ท่าใหม่ ที่มันมีชื่อว่า Hornety Impact ซึ่งการที่ท่าของโคบี้นั้นมีชื่อท่าประมาณนี้เนี่ยก็น่าจะพอคาดเดาได้นะว่าโคบี้ความสามารถของเขานั้นก็น่าจะเป็นท่าหมัดที่มันเหมือนกับกราฟที่ได้มีการต่อยคุซันก่อนหน้านี้ และเมื่อพูดถึงคุซันเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยก็จะได้มีการพูดถึงการต่อสู้ระหว่างคุซันแล้วกราฟ โดยที่ในตอนนี้คุซันเนี่ยก็ได้ใช้ใบมีดน้ำแข็งแทงเข้าใส่กราฟในขณะที่กลุ่มหนวดดำพวกเขานั้นได้ล้อมรอบตัวกราฟอยู่ในตอนนั้น และหลังจากนั้นการต่อสู้นั้นก็ได้จบลง โดยการที่กราฟนั้นกำลังหัวเราะในขณะที่เขาเนี่ยกำลังถูกคุซันนั้นจับแช่แข็ง โดยที่น้ำแข็งในตอนนั้นก็ได้ลามไปทั่วตัวกราฟ และหลังจากนั้นก็จะได้มีการบรรยายนะว่ากราฟฮีโร่ในตำนานนั้นได้หายตัวไปที่เกาะฮาจิโนสึหรือว่าเกาะแห่งโจรสลัดของหนวดดำ แถมในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าชะตากรรมของกราฟเขานั้นจะเป็นตายร้ายดียังไงหรือว่ารอดตายหรือไม่ แต่ว่าจากเนื้อเรื่องที่ผ่านมาการที่คุซันเขานั้นใช้ความสามารถในการแช่แข็งตัวกราฟ มันก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่มีโอกาสสูงมากที่กราฟเขานั้นจะยังไม่ตายแล้วก็รอดชีวิตนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หนวดดำนั้นก็ได้บอกนะว่าเขาต้องการต่อรองกับรัฐบาลโลกเพราะฉะนั้นหนวดดำเนี่ยก็ไม่น่าจะอยากให้กราฟนั้นตายแถมคุซันเขานั้นก็น่าจะไม่อยากให้กราฟนั้นตายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ากราฟนั้นจะถูกแช่แข็งเนี่ยแต่ว่ามันก็จะมีโอกาสสูงมากที่กราฟนั้นจะรอดตายนั่นเองนะฮะ และก็น่าเสียดายที่ในตอนนี้เรายังไม่รู้นะพวกโคบี้พวกเขาทั้งหมดนั้นรอดตายแล้วก็หนีออกมาได้หรือไม่ แต่ว่าที่น่าสนใจนั่นคือเนื้อหาในตอนท้าย มันได้มีการบอกเอาไว้นะว่าในตอนนี้เรือรบของกองทัพเรือเนี่ยพวกเขานั้นได้มาถึงเกาะเอเคเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคิซารุกับห้าผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นได้มาถึงเอเคแล้วนั่นเองนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของสปอยวันพีชในตอนล่าสุด ซึ่งก็น่าเสียดายที่ข้อความสุดท้ายเนี่ยนั่นคือข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชงด โอเค แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ